ในสมการนี้มันไม่มีใครผิดหรอก แต่แต่แต่แค่น้องเก๋ไก๋เขาตัวเล็กสะบัดทีก็ล้มแล้วจะดราม่าอะไรกันมากมาย สรรเสริญนักข่าวมือถือ ที่สงสัยคือคนที่เมนว่าอ่อนแอคืออะไร งงทำไมต้องไปว่าเขาแบบนั้น มันเป็นอุบัติเหตุจะอะไรกันหนักหนา เล่นกีฬานะครับมันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง สมรรถภาพทางร่างกายคนเรามันไม่เท่ากันปะ เก๋ไก๋ตัวเล็กเมื่อเทียบกับทุกคนในสนาม มันไม่แปลกหรอกที่ต้องแข่งกับคนแรงมากกว่า แล้วเขาก็ขอโทษกันแล้ว เอฟ ซี ทำอย่างกับเขาไปต่อยหน้ากันอะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาไปหมด แล้วดูเจ้าตัวยังสนุกกับการแข่งขันอยู่เลย แล้วดูดีๆ บอลมันเข้ามือสีฟ้าเต็มๆ เขาไม่ได้แย่งบอลจากเก๋นะ ดูแค่เจ้าตัวเก๋ไก๋เขายังไม่ได้อะไรเลย ยิ้มตลอดทั้งเกม จนจบงานจบการแข่งขันยังยิ้มอยู่เลยไอ้พวกคนดราม่านี่มันก็ดราม่ากันเวอร์เกิน แต่ปีหน้าถ้าจะจัดอีก ขอให้ลดกีฬาลงมาบ้าง ก็รู้ว่าสาวๆเต็มที่กันมาก แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อย อยากจะบอกทุกคนเก่งมากขอบคุณนะที่มอบความสุขให้กับพวกเรา สรรเสริญนักข่าวมือถือ